สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูอีกครั้งนะครับครูข้าวนะครับหรือว่าครูครองคนบำรุงเวชนะครับวันนี้เราอยู่กันในวิชาพระพุทธศาสนาชั้นม.3 นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับวันนี้จะพานักเรียนนะครับไปรู้จักกับสังฆคุณนะครับแล้วก็ข้อหลักธรรมที่สำคัญนะครับในกรอบของอริยสัจสี่นะครับถ้าเรียนพร้อมแล้วนะครับปากกาสมุดหนังสือพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนครับนะองค์ประกอบหลักของศาสนาพุทธของเรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับข้อนี้ไม่ยากนะครับครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนน่าจะตอบได้นะครับ นักเรียนครับองค์ประกอบหลักของศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเราเรียกว่าพระรัตนตรัยนะครับพระรัตนตรัยหรือว่าแก้ว3ประการเนี่ยหมายถึงพระพุทธนะครับพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นั่นเองครับซึ่งเป็น3ปัจจัยหลักครับในศาสนาพุทธนะครับแต่ละข้อมีความสำคัญอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ข้อที่1นะครับพระพุทธเนี่ยพระพุทธในที่นี้ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองครับปัจจุบันเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าท่านทรงดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในปัจจุบันเราก็เลยไม่มีพระพุทธแล้วนะครับมีเพียงแต่พระพุทธรูปเท่านั้นที่เราจะไปเคารพบูชานะครับเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้านะครับส่วนที่2คือพระธรรมครับพระธรรมคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับอย่างที่ครูได้กล่าวไปว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับคำว่าพระพุทธเนี่ยหรือว่าตัวพุทธเจ้าท่านดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนะครับแต่ท่านได้ทรงมอบนะครับสิ่งหนึ่งทิ้งไว้ให้กับคนรุ่นหลังนะครับนั่นก็คือพระธรรมครับพระธรรมคือคำสอนที่ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ซึ่งคนพุทธเนี่ยนะครับชาวพุทธเนี่ยนะครับควรจะ ยึดถือพระธรรมนะครับเป็นดั่งพระพุทธเจ้านะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับแทนตัวพระองค์นั่นเองและข้อสุดท้ายครับก็คือพระสงฆ์ครับพระสงฆ์เนี่ยคือสาวกของพระพุทธเจ้านะครับเป็นผู้สืบทอดศาสนาแล้วก็คำสอนที่พระเจ้าท่านสั่งสอนมาเนี่ยนะครับเป็นเวลาเกือบ 2,600 ปีมาแล้วนะครับฉะนั้นในวันนี้นะครับ ครูจะพานักเรียนไปรู้จักนะฮะแล้วก็เจาะลึกนะครับในเรื่องของพระสงฆ์ให้มากยิ่งขึ้นครับฉะนั้นหลักธรรมที่เราจะพูดกันในวันนี้คือหลักธรรมที่ชื่อว่าสังฆคุณนั่นเองครับ นักเรียนครับก่อนที่จะไปเริ่มนะครับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันเนี่ยครูอยากจะถามคำถามง่ายๆครับเป็นคำถามที่ง่ายมากแต่ว่าอาจจะไม่ง่ายในการตอบนะครับว่าพระสงฆ์เนี่ยนะครับสำคัญอย่างไรนะครับนักเรียนลองพิจารณาแล้วก็ลองคิดดูนะครับ นักเรียนครับพระสงฆ์เนี่ยนะครับความสำคัญของพระสงฆ์ก็คือพระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้ที่ถือว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าครับเป็นผู้สืบทอดนะครับคำสอนต่างๆที่พระพุทธเจ้าได้ทรงทิ้งเอาไว้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงถือว่าพระสงฆ์เนี่ย เป็นคนที่มีความสำคัญมากเนื่องด้วยพระสงฆ์เนี่ยนะครับคอยสืบทอดสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้เคยบอกเคยกล่าวไว้แล้วก็สืบทอดมาถึงรุ่นของพวกเรานะครับเป็นระยะเวลาผ่านมาถึงเกือบ 2,600 ปีมาแล้วนั่นเองครับ นั่นเองครับเมื่อพระสงฆ์มีหน้าที่ที่สำคัญอย่างที่ครูพูดไปนะครับว่าพระสงฆ์เนี่ยมีบทบาทอย่างยิ่งนะครับในการสืบทอดศาสนานะศาสนาพุทธของเราซึ่งมีอายุยาวนานมากเนี่ยนะครับฉะนั้นคนที่เป็นสงฆ์เนี่ยหรือเป็นพระสงฆ์เนี่ยนะครับก็เลยต้องมีคุณสมบัติอยู่หลายข้อด้วยกันครับเพื่อจะธำรงรักษาไว้ซึ่งความบริสุทธิ์และก็ความดีงามอย่างที่พระเจ้าท่านได้ทรงคาดหวังเอาไว้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักธรรมตรงนี้ชื่อว่าสังฆคุณครับหรือคุณของพระสงฆ์ทั้ง9ประการครับแต่ละข้อมีอะไรบ้างนะครับข้อที่1ครับเป็นผู้ปฏิบัติดีนะครับหรือว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนะครับหมายถึงว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติโดยยึดหลักของทางสายกลางเป็นหลักครับไม่ตึงแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปนะครับข้อที่2ครับเป็นผู้ปฏิบัติตรงหรือว่าอุชุปฏิปันโนหมายถึงปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมาในที่นี้ก็คือปฏิบัติตามธรรมะนะฮะตามพระวินัยที่พระเจ้าได้ทรงวางเอาไว้นะครับข้อที่3คือเป็นผู้ปฏิบัติถูกทางครับ ปฏิบัติถูกทางหมายความว่าปฏิบัติเพื่อให้รู้ธรรมะเป็นเครื่องหลุดพ้นนะครับไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อโอ้อวดอภินิหารหรืออวดอ้างนะฮะคุณงามความดีของตนแต่เป็นการปฏิบัติเพื่อให้ไปสู่นิพพานนั่นเองครับข้อที่4เป็นผู้ปฏิบัติตามสมควรในที่นี้หมายถึงว่านะครับต้องเป็นคนที่สมควรแก่การเคารพนะครับปฏิบัติตนให้ควรค่าที่คนอื่นจะมาเคารพ4ข้อแรกที่ผ่านไปนะครับคือคุณส่วนตัวของพระสงฆ์มันจะนำมาซึ่ง5ข้อหลังครับ5ข้อหลังเนี่ยหมายถึงสิ่งที่จะตามมาจากการที่พระสงฆ์เนี่ย มีคุณสมบัติทั้ง4ข้อแรกอย่างที่ครูได้พูดไปนะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรบ้างครับมันคือสังฆคุณข้อที่5ถึงข้อที่9นั่นเองครับข้อที่5คือเป็นผู้ควรแก่ของคำนับหรือว่าอาหุเนยโยครับควรแก่ของคำนับหมายความว่าเมื่อปฏิบัติตนดีอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ควรอย่างยิ่งที่จะได้รับเครื่องสักการะที่คนอื่นนำมาถวายด้วยความเคารพเป็นผู้ควรแก่ของต้อนรับนะฮะหมายถึงว่าไปที่ใดก็ตามย่อมมีคนอยากจะออกมาต้อนรับนะครับ ข้อถัดไปครับเป็นผู้ควรแก่การทักษิณาหรือว่าทักขิเนยโยนะครับข้อนี้หมายถึงว่าควรได้รับของที่เขาเอามาทำบุญนะฮะข้อที่8นะครับเป็นผู้ควรแก่การกราบไหว้หรือว่าอัญชลีกรณิโยครับเมื่อมีคุณงามความดีอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ควรที่ผู้อื่นจะมากราบไหว้และก็ให้ความเคารพและข้อที่9ครับทรงเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลกข้อนี้เราเปรียบเทียบนะครับคุณงามความดีของพระสงฆ์เนี่ยกับที่นาหรือว่าผืนนาครับที่มีความอุดมสมบูรณ์เมื่อหว่านเมล็ดข้าวหรือเมล็ดพืชลงไปเนี่ยย่อมให้ผลที่เจริญงอกงามครับเป็นผลที่อุดมสมบูรณ์นะครับเหมือนกับว่าเราเนี่ยทำบุญกับพระสงฆ์เราจะได้บุญกุศลเหมือนกับทำการเกษตรหรือว่าทำนาบนที่นาที่ชุ่มชื้นและก็อุดมสมบูรณ์นั่นเองครับ ลำดับถัดไปนะครับเมื่อเราได้รู้จักกับสังฆคุณทั้ง9ข้อแล้วเนี่ยนะครับยังมีหลักธรรมอีกมากมายเลยครับที่ในคาบนี้เราจะทำการศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียนครับนักเรียนรู้จักคำว่าอริยสัจสี่ไหมครับครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะรู้จักนะครับอริยสัจสี่คืออะไรครับนักเรียน ลอง พิจารณาดูด้วยตนเองแล้วก็ลองถามเพื่อนๆข้างๆนะครับว่าอริยสัจสี่คืออะไรนะครับ อริยสัจสี่เนี่ยนะครับคือหลักธรรมที่ว่าด้วยความจริงทั้ง4ประการนะครับเป็นความจริงของพระอริยะนะครับใครที่เข้าใจอริยสัจสี่เนี่ยก็จะมีความบริสุทธิ์นะครับไม่แพ้กับพระอริยะเลยนะครับอริยสัจสี่เนี่ยความจริงทั้ง4ประการประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับข้อที่1คือทุกข์ครับทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจหรือว่าสภาพอันยากที่จะทานทนได้นะครับนักเรียนครับนักเรียนเคยเป็นทุกข์ไหมฮะ ความทุกข์ในชีวิตของนักเรียนคืออะไรครับที่เราอาจจะเคยพบเจอมานะครับครูเชื่อว่าข้อนี้ทุกคนต้องตอบได้เพราะอะไรครับไม่มีใครหลุดพ้นจากความทุกข์ครับไม่มีใครหนีความทุกข์ได้การที่เราพบเจอความทุกข์เป็นเรื่องธรรมชาติครับ ข้อที่2ครับสมุทัยสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ครับสมุทัยคือธรรมที่ควรละคำว่าละหมายความว่าควรจะขจัดไปเสียให้ได้เพราะว่าถ้าขจัดสมุทัยได้ก็จะไม่เกิดความทุกข์นะครับ ข้อที่3เราเรียกว่านิโรธครับนิโรธคือความดับทุกข์นะฮะคือการบรรลุจุดมุ่งหมายที่ตั้งเอาไว้แล้วก็ขจัดความทุกข์ทั้งหมดไปได้นั่นเองครับและตัวสุดท้ายครับคือมรรคครับมรรคคือหลักธรรมที่สำคัญและก็ละเอียดอ่อนมากเพราะว่ามรรคเนี่ยนะครับเป็นหลักธรรมที่ว่าด้วยวิธีการครับหรือว่าทางที่ควรจะปฏิบัติให้ได้เพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ครับนักเรียนจะเห็นว่าทั้ง4ข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสายใยบางๆเนี่ยเชื่อมโยงด้วยกันอยู่ครับถ้านักเรียนยังไม่สามารถเชื่อมโยงตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวในชั่วโมงนี้นะครับครูจะพยายามพูดให้นักเรียนฟังว่าหลักธรรมทั้ง4ประการนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไรและสามารถนำไปใช้ได้อย่างไรนะครับแต่ละหมวดไม่ว่าจะเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคเนี่ยนะครับก็จะมีหลักธรรมย่อยๆนะครับที่ประกอบกันเป็นอริยสัจสี่นั่นเองครับ มาเริ่มกันที่ทุกข์ก่อนนะครับอย่างที่ครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นะว่าความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญอยู่แล้วครับไม่มีใครที่ไม่เจอกับความทุกข์นะครับเพราะว่าความทุกข์ในศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้หมายถึงการเจ็บป่วยหรือไม่ได้หมายถึงความไม่สบายใจเท่านั้นนะครับแต่ว่าความทุกข์ในที่นี้ยังหมายถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่คงที่แล้วก็ไม่สามารถที่จะทนอยู่สภาพเดิมได้นะครับในโลกของเราในจักรวาลของเราก็ว่าได้ไม่มีอะไรคงอยู่อย่างเดิมตลอดครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นก็จะดับลงไปเป็นเรื่องธรรมดาครับที่เราไม่สามารถที่จะเหนี่ยวรั้งหรือว่ารักษาอะไรไว้ได้ตลอดครับฉะนั้นทุกข์คือหลักธรรมที่นักเรียนควรจะรู้ครับ แก้ไขไม่ได้ครับความทุกข์แต่เราสามารถรู้ที่มาที่ไปของมันได้เพื่อจะทำให้ตัวเรามีความทุกข์น้อยลงนั่นเองครับ หลักธรรมตัวแรกครับที่นักเรียนควรจะรู้จักคือขันธ์ห้าครับ ขันธ์ห้าคืออะไรก็คือองค์ประกอบทั้งหลายครับที่รวมเข้ากันเป็นชีวิตทั้ง5ประการครับ ขันธ์ตัวที่1เขาเรียกว่ารูปขันธ์ครับก็คือ ร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นของแข็งหรือเป็นของเหลวหรือว่าธาตุต่างๆที่รวมกันเป็นมนุษย์ คำถามก็คือว่าแล้วรูปขันธ์เนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับความทุกข์ครับ นั่นก็เพราะว่านะครับคำว่าขันธ์เนี่ยหมายถึงการที่เรายังถือมันไว้อยู่นะครับตราบใดที่เรายังยึดถือสิ่งที่เรียกว่าขันธ์อยู่เนี่ยเราจะไม่เป็นสุขครับการยึดติดในรูปขันธ์เช่นนะฮะบางคนอาจจะอยากให้ตัวเองดูดีอย่างนี้ไปตลอดบางคนอยากสวยไปตลอดนะครับบางคนก็ไม่อยากแก่เพราะว่าไม่อยากให้หน้าตาของตนเองหรือว่าผิวหนังของตัวเองเนี่ยมันหย่อนยานไปนะครับอันนี้คือเรายึดติดกับรูปขันธ์และนะครับแน่นอนว่าเราไม่สามารถรักษาสภาพร่างกายของเราให้คงอยู่อย่างเดิมได้ตลอดใช่ไหมครับฉะนั้นการที่เรายังคงยึดติดกับรูปขันธ์เหล่านี้จะทำให้เราเป็นทุกข์ได้ครับเพราะร่างกายของมนุษย์ย่อมเสื่อมไปตามกาลเวลานั่นเองครับรวมถึงสิ่งของต่างๆรอบตัวเราด้วยครับไม่สามารถคงอยู่อย่างเดิมได้ตลอดเช่นโทรศัพท์มือถือของนักเรียนเนี่ยตอนที่ซื้อมาใหม่ๆนะฮะมันอาจจะเป็นเครื่องที่เร็วที่สุดดีที่สุดแรงที่สุดก็ได้เป็นเครื่องที่แพงที่สุดในขนาดนั้นเลยแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็มีโทรศัพท์เครื่องใหม่ๆมาทดแทนเครื่องเก่าๆนะครับถ้าเรายังยึดติดว่าเราจะต้องมีเครื่องใหม่ซื้อเครื่องใหม่นะครับถ้ายึดติดอยู่อย่างนี้เราก็ไม่หลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองครับอย่างแรกเขาก็เลยเรียกว่ารูปขันธ์อย่างที่สองครับเรียกว่าเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์คือส่วนที่เป็นความรู้สึกครับมีทั้งรู้สึกชอบรู้สึกไม่ชอบแล้วก็รู้สึกเฉยๆนะครับการยึดติดในความชอบและไม่ชอบเนี่ย ทำให้เราเป็นทุกข์ได้ครับเช่นเมื่อเราชอบบางสิ่งบางอย่างแต่เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เราชอบหรือว่ารักไปเราก็จะเป็นทุกข์หรือเมื่อเราไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างแต่เรากลับได้รับสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเราก็เป็นทุกข์นั่นเองครับส่วนที่3เขาเรียกว่าสัญญาขันธ์ครับคือความจำได้หมายรู้ความจำได้หมายรู้เนี่ยนะครับทำให้เราเป็นทุกข์ได้อย่างไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับสมองของเราอาจจะไปจำในเรื่องที่เราไม่อยากจำนะเช่นนักเรียนอาจจะเคยอกหักมาก่อนนะครับนักเรียนอาจจะเคยมีแฟนคนนี้มาก่อนแล้วก็เลิกรากันไปแต่วันหนึ่งนักเรียนเดินไปเจอกับคนคนเดิมที่เคยเป็นแฟนเรากลายเป็นว่าเราเกิดความทุกข์ขึ้นมาซะอย่างนั้นเพราะเราดันจำได้ไงครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขกับคนคนนี้มากเท่าไหร่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าสัญญาขันธ์ครับข้อที่4ครับสังขารขันธ์สังขารคือส่วนปรุงแต่งจิตใจให้เราเกิดความรู้สึกทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนขับดันให้เราเนี่ยกระทำสิ่งต่างๆลงไปนั่นเองครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเรียกว่าวิญญาณขันธ์ครับวิญญาณขันธ์คือการรับรู้ที่เกิดจากประสาทสัมผัสทั้งหลายของเรานะครับตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจครับการรับรู้เนี่ยถือว่าเป็นปราการด่านแรกที่ทำให้มนุษย์เป็นทุกข์ครับเพราะตาไปเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นก็เป็นทุกข์หูไปได้ยินคำที่เขานินทาว่าร้ายเราเราก็เป็นทุกข์จมูกไปดมเอากลิ่นที่เราไม่อยากจะดมนะครับกลิ่นที่เหม็นเราก็เป็นทุกข์ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่มนุษย์เนี่ยมีประสาทสัมผัสทั้งหลายเนี่ยทำให้เราเป็นทุกข์นั่นเองครับการที่เรายึดติดกับขันธ์ทั้ง5มากเกินไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะเป็นทุกข์ซะเองครับนั่นก็เพราะว่าหลักธรรมอีกข้อนึงที่ครูจะพูดถึงเนี่ยมันว่าด้วยความจริงของจักรวาลครับข้อนี้เรียกว่าไตรลักษณ์ครับไตรลักษณ์หรือว่าสามัญลักษณะเนี่ยหมายถึงความจริงแท้ของสรรพสิ่งทั่วทั้งหลายในจักรวาลนี้เลยครับเป็นกฎสากลของทั้งจักรวาลนะครับข้อที่1เขาเรียกว่าอนิจจัง อนิจจังหมายถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนครับแปลว่าไม่มีอะไรคงอยู่สภาพเดิมได้ตลอดนะฮะต้องมีการเสื่อมสลายเข้าไปในสักวันหนึ่งนะครับทุกขัง ทุกขังแปลว่าความเปลี่ยนแปลงความทนได้ยากความไม่อาจทนได้นะครับสรรพสิ่งทั้งหลายในจักรวาลนี้มันย่อมมีความเสื่อมสลายครับไม่มีอะไรทนอยู่ค้ำฟ้าเหนือกาลเวลาแน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายเขาเรียกว่าอนัตตาอนัตตาแปลว่าไม่มีตัวตนครับเมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ณเวลาหนึ่ง เมื่อเวลาอันสมควรผ่านพ้นไปสิ่งเหล่านั้นก็จะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาครับ3ข้อนี้แหละครับทำให้เราได้เข้าใจว่าแท้จริงแล้วจักรวาลเนี่ยมันทำงานแบบนี้แต่เราดันไปยึดติดกับสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ครับรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆไปยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ทั้งที่จักรวาลมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตลอดไม่มีวันหยุดเราก็เลยเป็นทุกข์ไงครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ครับ ส่วนถัดไปครับเมื่อมีความทุกข์แล้วเนี่ยนะครับความทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นมาลอยๆได้ครับต้องมีเหตุบางอย่างทำให้มนุษย์เป็นทุกข์ตัวที่ทำให้เกิดความทุกข์เขาเรียกว่าสมุทัยครับสมุทัยหมายถึงธรรมที่ควรละคำว่าควรละแปลว่าควรจะขจัดมันไปซะให้ได้ถ้าขจัดไม่ได้เราก็ไม่หลุดพ้นจากความทุกข์ครับข้อที่1เขาเรียกว่าวัฏฏะ3วัฏฏะ3หมายความว่าสาเหตุ3ประการครับที่วนเวียนเป็นเหมือนกับวงกลมครับทำให้มนุษย์เป็นทุกข์และไม่หลุดพ้นจากความทุกข์สักทีครับตัวที่1เขาเรียกว่ากิเลสกิเลสคือความขุ่นข้องหมองใจครับอันเกิดจากตัณหาความโลภความโกรธความหลงของนักเรียนนั่นเองครับกิเลสส่งผลให้เราเกิดกรรมกรรมหมายถึงการกระทำครับนักเรียนการกระทำอาจจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ได้แต่ว่าถ้ากรรมนั้นมีจุดกำเนิดจากกิเลสครับนักเรียนลองคิดสิว่าการกระทำที่เกิดจากกิเลสเป็นตัวตั้งมันจะเป็นกรรมที่ดีหรือกรรมที่ไม่ดีครับ แน่นอนครับ กรรมที่เกิดจากกิเลสหรือความโลภโกรธหลงเป็นตัวตั้งเนี่ยย่อมเป็นกรรมที่ชั่วเมื่อทำกรรมที่ชั่วไปแล้วจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าวิบากครับวิบากหมายถึงการที่เราเนี่ยต้องรับผลแห่งการกระทำของเราวิบากอาจจะเป็นวิบากที่ดีก็ได้หรือเป็นวิบากที่ไม่ดีก็ได้แต่วิบากที่เกิดจากกรรมที่ชั่วและกิเลสที่ชั่วเนี่ยย่อมเป็นวิบากที่ไม่ดีครับสุดท้ายวิบากจะทำให้เราเกิดกิเลสตัวใหม่เช่นนะครับเรามีความโลภในใจนะครับสมมุติว่าครูมีความโลภเนาะ ครูอยากได้รถคันใหม่นะครับแต่ครูไม่มีเงินนะครูก็เลย ไปกู้เงินครับนี่คือกรรมนะครูกระทำไปคือครูไปกู้เงินแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเมื่อกู้เสร็จแล้ววิบากที่ตามมาแน่นอนครับ ครูเป็นหนี้นะครับ เมื่อเป็นหนี้แล้วกลายเป็นว่าบริษัทไฟแนนซ์จะมายึดรถนะครับแต่ครูเงินไม่พอทำยังไงดีครับเพื่อให้รถไม่โดนยึดครูก็ต้องนะครับเกิดความโลภตัวใหม่ขึ้นมาคือเกิดกิเลสใหม่ขึ้นมาอีกครั้งคือครูต้องไปหากู้เงินจากแหล่งอื่นๆมาเพิ่มนะครับมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่สิ้นสุดสักที นักเรียนครับลองคิดดูสิว่าเราจะหลุดพ้นจากวัฏฏะทั้ง3เนี่ยด้วยการตัดตัวไหนครับกิเลสกรรมหรือว่าวิบากครับ แน่นอนครับนักเรียนครับเราต้องตัดส่วนที่เรียกว่ากิเลสครับเพราะถ้าตัดต้นตอของความชั่วทั้งหมดได้เนี่ยนะครับเราก็จะไม่เกิดกรรมที่ชั่วแล้วก็ไม่เกิดผลร้ายตามมานั่นเองครับตัวที่2นะครับของคำว่าสมุทัยเนี่ยคือคำว่าปปัญจธรรมครับปปัญจธรรมหมายถึงกิเลสที่ทำให้คนเราล่าช้าแล้วก็ไม่เจริญทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะครับตัวที่1เรียกว่าตัณหาครับตัณหาคือความอยากมีอยากเป็นนะครับบางครั้งเนี่ยความอยากมีอยากเป็นทำให้เราเป็นทุกข์ได้เพราะอะไรครับ บางครั้งเราอยากได้ แต่เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการไงเรียนเราก็จึงเป็นทุกข์ข้อที่2ครับมานะมานะคือความถือตัวสำคัญตนสำคัญว่าตนดีตนเก่งกว่าคนอื่นและตัวสุดท้ายอันตรายมากครับทิฏฐิทิฏฐิคือความยึดมั่นถือมั่นยึดว่าฉันถูกที่สุดฉันเก่งที่สุดไม่รับฟังความคิดเห็นของใครนั่นเองครับคนประเภทนี้แหละครับที่ทำให้การทำงานมันล่าช้าแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งเป้าไว้ครับ ไปสู่ข้อถัดไปนะครับนิโรธครับนิโรธคือความดับทุกข์หรือความที่เราหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองครับฉะนั้นนิโรธเนี่ยเปรียบเสมือนเป้าหมายครับที่เราจะต้องบรรลุให้ได้ครับ นะนิโรธเนี่ยนะครับ เป็นหลักธรรมที่ว่าด้วยความหลุดพ้นนะครับเป็นสิ่งที่เราก้าวผ่านความทุกข์ทั้งหลายมาแล้วเป็นจุดที่เรามีความสุขนั่นเองครับหลักธรรมข้อที่1ของนิโรธนะครับที่นักเรียนควรจะทราบครับคือเรียกว่าอัฏฐสามอัฏฐสามเนี่ยนะครับเป็นหลักธรรมที่ว่าด้วยประโยชน์ครับประโยชน์ซึ่งจะได้รับหลังจากนักเรียนได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายแล้วครับข้อที่1เขาเรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถะทิฏฐธรรมิกัตถะหมายถึงประโยชน์ในปัจจุบันครับแน่นอนครับเรียนชีวิตของมนุษย์เนี่ยย่อมต้องการประโยชน์เบื้องต้นแน่นอนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ดีนะครับมิตรสหายที่ไว้ใจได้นะครับ ภรรยาหรือสามีที่ไว้ใจได้หรือว่าทรัพย์สินเงินทองหรือชื่อเสียงต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะได้รับแน่นอนครับหากนักเรียนขยันหมั่นเพียรนะครับตั้งใจทำงานอันนี้เขาเรียกว่าประโยชน์ในปัจจุบันหรือประโยชน์เบื้องต้นนั่นเองครับคือทิฏฐธรรมิกัตถะ แต่ในชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะครับเราจะหวังเพียงแค่ประโยชน์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับจึงมีข้อที่2ตามมาด้วยเขาเรียกว่าสัมปรายิกัตถะ สัมปรายิกัตถะแปลว่าประโยชน์เบื้องหน้าประโยชน์เบื้องหน้าหมายถึงการที่นักเรียนเป็นคนที่ดีมากขึ้นมีศีลธรรมมากขึ้นมีปัญญามากยิ่งขึ้นจะเห็นว่าข้อที่2ทำได้ยากกว่าข้อที่1นะครับข้อที่1เป็นเพียงแค่ประโยชน์ในทางโลกเท่านั้น แต่ข้อที่2ว่าด้วยการที่เราเนี่ยพัฒนาตัวเองจนเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับแต่ประโยชน์ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับอันนี้คือประโยชน์สูงสุดครับเขาเรียกว่าปรมัตถะปรมัตถะคือการที่เราเนี่ยค้นพบประโยชน์สูงสุดหรือว่าประโยชน์แท้จริงของศาสนาพุทธก็เรียกว่าพระนิพพานนั่นเองครับคำว่านิพพานหมายถึงว่านักเรียนจะต้องปราศจากกิเลสสามารถขจัดที่มาที่ไปของกิเลสได้และจะทำให้นักเรียนมีความสุขนั่นเองครับ ในเรื่องของมรรคเนี่ยนะครับมรรคเป็นส่วนสุดท้ายครับที่มาเติมเต็มสมการตรงนี้ให้อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพราะอะไรครับการที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้คือเราตั้งนิโรธเอาไว้เนี่ยแต่หากเราไม่ปฏิบัติสิ่งใดเลยเนี่ยนะครับเราย่อมไม่สามารถบรรลุนิโรธได้ฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบนะครับ เหมือนนักเรียนวิ่งแข่งอยู่นะฮะนิโรธคือเป้าหมายปลายทางครับนิโรธคือเส้นชัยครับแต่การที่เรียนวิ่งนะฮะพยายามวิ่งไปตามทางเพื่อไปถึงเส้นชัยเนี่ยส่วนตรงนี้เรียกว่ามรรคครับ คำว่ามรรคจึงเป็นหลักธรรมที่สำคัญมากเพราะว่าด้วยวิธีการครับวิธีการเพื่อให้เราบรรลุสิ่งที่เราต้องการหรือบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ให้ได้ครับ มรรคมีองค์8เนี่ยนะครับคือใจความสำคัญของคำว่ามรรคครับประกอบไปด้วยข้อที่1ครับความเห็นชอบหรือว่าสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบคือมีความเห็นที่ถูกต้องสามารถแยกแยะดีชั่วได้นะครับเห็นถูกเป็นถูกเห็นผิดเป็นผิด ข้อที่2คือความดำริชอบหรือว่าสัมมาสังกัปปะดำริชอบก็คือมีความคิดดีไม่เบียดเบียนปองร้ายใครนะครับข้อที่3ครับเจรจาชอบหรือว่าสัมมาวาจาพูดดีพูดอ่อนหวานไม่ยุแยงใครนะครับไม่ยุยงใครหรือว่าไม่โกหกใครนะครับข้อที่4เขาเรียกว่ากระทำชอบครับหรือว่าสัมมากัมมันตะคือทำสิ่งที่ดีเอาง่ายๆก็คือต้องเป็นคนที่มีศีลนั่นเองครับข้อที่5ครับเลี้ยงชีพชอบหรือว่าสัมมาอาชีวะหมายถึงว่าต้องเป็นคนที่หาเลี้ยงชีพด้วยความสุจริตครับเพราะถ้าเลี้ยงชีพด้วยสิ่งที่ทุจริตวันใดวันหนึ่งนักเรียนต้องพบกับวิบากที่ไม่ดีแน่นอนนะครับข้อถัดไปนะครับ สัมมาวายามะหรือความพยายามชอบก็คือพยายามทำดีอยู่เสมอครับและต้องตั้งจิตให้แน่วแน่นะครับไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาครอบงำนะครับต่อไปคือระลึกชอบหรือว่าสัมมาสติครับมีสติรู้ตัวอยู่เสมอในการใช้ชีวิตไม่ประมาทแล้วก็ไม่หลงไหลไปกับความสุขชั่วครั้งชั่วคราวนะครับสุดท้ายเขาเรียกว่าสัมมาสมาธิครับคือการตั้งมั่นจิตชอบนะครับมีจิตที่มุ่งมั่นแน่วแน่นะครับไม่ปล่อยให้กิเลสหรือสิ่งที่ชั่วร้ายเข้ามาครอบงำจิตใจของเรานั่นเองครับฉะนั้นถ้าทำได้ทั้ง8ข้อนี้เนี่ยครูรับรองว่าชีวิตของนักเรียนจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ถัดไปนะครับปัญญา3นะครับยังอยู่ในคำว่ามรรคอยู่นะครับคำว่าปัญญา3เนี่ยหมายถึงว่าวิธีการได้มาซึ่งปัญญาทั้ง3วิธีครับทางศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาแห่งปัญญาและการเรียนรู้ครับพระพุทธเจ้าได้ทรงบอกเอาไว้แล้วว่าวิธีการได้มาซึ่งปัญญามีอะไรบ้างนะครับข้อที่1เรียกว่าสุตตมยปัญญาคือปัญญาอันเกิดจากการฟังครับ จะมีปัญญาได้ต้องเริ่มจากเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนไม่ว่าจะเป็นผู้ฟังผู้อ่านนะครับต้องเป็นผู้ฟังผู้อ่านที่ดีครับเรียกว่าสุตตมยปัญญาแต่การฟังการอ่านอย่างเดียวไม่สามารถพัฒนาเราให้ไปถึงจุดสูงสุดได้ครับต้องมีตัวที่2ประกอบด้วยคือจินตามยปัญญาครับคือการคิดนั่นเองฉะนั้นนักเรียนลองสังเกตดูว่านักเรียนเรียนกับครูเนี่ยครูไม่ได้สอนเฉยๆแต่ครูจะถามครับ ถามเพื่อให้นักเรียนเกิดการคิดนะครับเพราะการคิดจะทำให้เรียนได้ปัญญายิ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองครับและข้อสุดท้ายครับดีที่สุดเลยคือภาวนามยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการเรียนรู้เพราะว่าได้ปฏิบัติจริงนั่นเองครับ เราจะมีความรู้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อเราได้ทดลองครับปฏิบัติสิ่งเหล่านั้นจนเห็นผลของมันแล้วนั่นเองครับ สัพปุริสธรรม7ครับก็ยังคงอยู่ในหมวดมรรคคือคุณธรรมของสัตตบุรุษหรือธรรมที่ทำให้นักเรียนเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นครับตัวที่1ครับรู้จักเหตุนักเรียนครับลองคิดดูสิครับว่ารู้จักเหตุหมายความว่าอะไรนะครับรู้จักเหตุนะครับแปลว่ารู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมมีเหตุบางอย่างทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นครับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาเองหรือว่าไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นมาลอยๆครับคำว่ารู้จักเหตุแปลว่านะครับรู้ว่าผลที่เกิดขึ้นแล้วมันย่อมมีเหตุบางอย่างเช่นนักเรียนอาจจะสอบตกถ้านักเรียนเป็นคนรู้จักเหตุนักเรียนก็จะสืบย้อนไปดูว่าอ๋อเราสอบตกสุดท้ายก็เป็นเพราะว่าตัวเราเองที่เหลวไหลแต่ถ้านักเรียนเป็นคนไม่รู้จักเหตุแล้วสอบตกขึ้นมานักเรียนก็จะโทษแต่คนอื่นครับโทษอาจารย์โทษวิชาโทษเนื้อหาที่ยากเกินไปแต่ลืมที่จะโทษตัวเองซึ่งเป็นต้นเหตุของทั้งหมดนะครับข้อที่2รู้จักผลรู้ว่าเมื่อทำสิ่งนี้ไปแล้วจะให้ผลอย่างไรนะครับเช่นถ้านักเรียนไม่อ่านหนังสือผลที่ตามมาก็คือนักเรียนจะต้องสอบตกแน่นอนครับรู้จักตนข้อนี้คือรู้ว่าตัวเองเป็นใคร แล้วก็รู้จักปรับปรุงตัวอยู่เสมอครับรู้ว่าข้อดีข้อเสียของตัวเราคืออะไรนะครับรู้จักประมาณนะฮะรู้จักประมาณหมายถึงว่าต้องมีความพอดีในการทำสิ่งต่างๆครับไม่มากไม่น้อยเกินไปรู้จักกาลคือรู้จักเวลาครับรู้ว่าเวลาใดเหมาะสมอะไรควรทำอะไรในเวลาใดก็ตามก็ควรจะรู้นะครับรู้จักบริษัทก็คือต้องรู้จักชุมชนครับหรือสังคมนั้นๆสามารถปรับตัวอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขครับและสุดท้ายคือรู้จักบุคคลครับคือรู้ว่าควรคบใครรู้ความแตกต่างของคนและสามารถเลือกใช้คนได้เป็นด้วยนะครับเป็นหลักธรรมสำคัญของคนที่เป็นผู้นำนั่นเองครับ มาถึงหลักธรรมข้อถัดไปนะครับนักเรียนเขาเรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ10ครับเรายังคงอยู่ในคำว่ามรรคอยู่นั่นเองนะครับบุญญกิริยาวัตถุ10เนี่ยหมายถึงแนวทางแห่งการทำบุญทั้ง10ประการหรือว่าที่ตั้งแห่งการทำบุญทั้ง10ประการครับนักเรียนอาจจะมีความเข้าใจว่าการทำบุญจะต้องทำด้วยการให้นะครับให้ทานให้เงินเท่านั้นซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับในศาสนาพุทธได้บอกว่าถ้านักเรียนอยากได้บุญได้กุศลเนี่ยมีวิธีการถึง10วิธีการด้วยกันครับ1คือทำบุญด้วยการให้ซึ่งเราทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ2คือทำบุญด้วยการรักษาศีลทำตนเองให้ดีอยู่เสมอครับเพราะเมื่อเราทำความดีเราก็จะไม่ไปทำความชั่วหรือเบียดเบียนใครนั่นเองครับข้อที่3ทำบุญด้วยการเจริญภาวนาครับรู้จักการภาวนานึกถึงความเป็นไปของสรรพสิ่งต่างๆอยู่เสมอครับข้อที่4มีความอ่อนน้อมครับ ข้อที่5ครับต้องรู้จักขวนขวายรับใช้ผู้อื่นเท่าที่จะทำได้นะครับเช่นนักเรียนอาจจะเห็นคุณครูถือของอยู่เราก็อาจจะไปช่วยคุณครูถือของก็ได้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่เสียหายเลยนะครับข้อที่6นะครับต้องหมั่นเฉลี่ยความดีนะครับให้แก่ผู้อื่นนะครับข้อที่7ครับต้องยินดีในความสำเร็จและก็ความสุขของคนอื่นไม่อิจฉาริษยาคนอื่นนะครับข้อที่8นะครับต้องรู้จักศึกษาหาความรู้รู้จักฟังธรรมะให้มากนะครับเพราะเมื่อศึกษาหาความรู้มาก นักเรียนก็จะแยกแยะความดีและก็ความชั่วออกได้นั่นเองครับ ข้อที่9ครับต้องหมั่นสั่งสอนธรรมและให้ความรู้แก่ผู้อื่นเช่นเพื่อนของนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจในบทเรียนเราก็ช่วยได้โดยการไปสอนเพื่อนครับเท่านี้ก็ได้บุญได้กุศลมหาศาลแล้วครับแล้วก็ข้อที่10ครับทำบุญด้วยการทำความเห็นให้ตรงคำคำนี้สำคัญมากครับหมายถึงว่าเราต้องรู้จักนะครับมองถูกให้เป็นถูกและมองผิดให้เป็นผิดจะไปถึงจุดนั้นได้ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าปัญญานั่นเองครับ อุบาสกธรรม7เนี่ยหมายถึงธรรมะที่อุบาสกและก็อุบาสิกาเนี่ยพึงปฏิบัติเพื่อความเจริญงอกงามในชีวิตครับอุบาสกก็คือสาวกในศาสนาพุทธนะครับก็คือพวกเราเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายอุบาสกคือผู้ชายเนาะส่วนอุบาสิกาก็คือผู้นับถือศาสนาพุทธที่เป็นผู้หญิงนั่นเองครับสามารถนำหลักธรรมทั้ง7ข้อนี้ไปใช้ได้ครับข้อที่1ครับต้องหมั่นเยี่ยมเยียนพระภิกษุอย่าให้ขาดนะครับไปศึกษาธรรมะจากท่านอยู่เสมอข้อที่2ครับไม่ละเลยการฟังธรรมนะครับหมั่นฟังธรรมนะด้วยความตั้งใจข้อที่3รักษาศีลครับรักษาตนให้ดีอยู่เสมอรักษาความดีงามของตนอยู่เสมอครับข้อที่4ครับเขาเรียกว่าต้องเลื่อมใสในพระภิกษุทั้งหลายอย่างเท่าเทียมกันก็คือว่าพระภิกษุทุกรูปเนี่ยน่าเคารพนับถือเหมือนกันหมดครับการที่เราเลือกที่จะนับถือเฉพาะหลวงพ่อองค์นั้นองค์นี้เท่านั้นเนี่ยแบบนี้ไม่ใช่ชาวพุทธที่ดีนะครับข้อถัดไปครับข้อที่5ต้องรู้จักฟังธรรมอย่างด้วยความตั้งใจนะครับข้อที่6คือไม่แสวงหาเขตบุญนอกพระศาสนา ก็คือว่าควรทำบุญกับพระสงฆ์นะครับหรือว่าทำบุญในศาสนาพุทธเท่านั้นไม่ไปบูชาหรือว่าเคารพนะครับมนต์ดำไสยศาสตร์ต่างๆนะครับไม่งมงายในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับต้องรู้จักทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเท่าที่นักเรียนจะมีความสามารถที่จะทำได้นั่นเองครับ ถัดไปนะครับมงคล38ประการมงคล38ประการเนี่ยคือธรรมะซึ่งนำความสุขความเจริญมาให้ครับมีถึง38ข้อด้วยกันแต่วันนี้เรายกมาพูดให้ฟังแค่4ข้อเท่านั้นนะครับข้อที่1คือมีศิลปวิทยาแปลว่าถ้าเรียนอยากมีความเจริญงอกงามในชีวิตข้อที่1คือนักเรียนต้องมีความรู้ในการประกอบอาชีพครับในการทำงานเลี้ยงชีพตนได้นั่นเองครับข้อที่2พบสมณะคือหมั่นไปพบกับพระภิกษุอยู่เสมอเพื่อศึกษาธรรมะจากท่านเหล่านั้นนะครับข้อที่3หมั่นฟังธรรมตามกาลครับถ้ามีเวลาก็ไปฟังธรรมะศึกษาหาความรู้บ้างแล้วก็ข้อที่4คือสนทนาธรรมตามกาลครับหมั่นศึกษาพูดคุยกับผู้รู้ครับเพื่อที่เราจะได้มีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองครับ4ข้อนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าทำให้เราเป็นคนที่พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับพุทธศาสนาสุภาษิตเนี่ยนะครับเป็นส่วนสุดท้ายนะครับพุทธศาสนาสุภาษิตก็คือถ้อยคำในศาสนาพุทธเนี่ยนะครับที่นำมาใช้เพื่อพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงชีวิตของตนเองได้ครับคำที่1ครับอัตตาหาเวชิตังเสยโยนะครับคือชนะตนนั่นแลดีกว่าคำว่าชนะตนหมายถึงว่าเราเอาชนะกิเลสครับหรือเอาชนะสิ่งที่ไม่ดีในใจเราได้การชนะผู้อื่นไม่น่าภูมิใจเท่าชนะความโลภของเราเองนะครับจะชนะตัวเองได้นักเรียนต้องรู้จักข่มใจและอดกลั้นนั่นเองครับอดกลั้นในความไม่ชอบอดกลั้นในความชอบนะครับแล้วก็เอาความข่มใจข่มจิตของเราเนี่ยเป็นตัวไปต่อสู้กับกิเลสในใจของเราครับ ข้อถัดไปครับธรรมจารีสุขขังเสตินะครับผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะครับคนที่ประพฤติธรรมอยู่เสมอย่อมเป็นสุขเพราะว่าจะไม่มีใครมากล่าวว่าหรือมากล่าวร้ายนักเรียนได้นั่นเองครับ ข้อที่3ปมาโทมัจจุโนปะทังนะครับความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายข้อนี้ไม่ยากเลยครับนักเรียนคงเคยได้ยินคำนี้มานานแล้วก็คือว่าเราควรมีสติอยู่ตลอดเวลาในการใช้ชีวิตครับไม่ปล่อยให้ความประมาทเข้ามาครอบงำเรานะครับจนเราเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวเองไปอาจจะทำให้เราถึงกับเป็นอันตรายหรือว่าบาดเจ็บล้มตายก็ได้นะครับ และข้อสุดท้ายครับสุดสูสังละพเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาครับในศาสนาพุทธมีคำคำหนึ่งคือว่าพหูสูตรครับพหูสูตรคือผู้ที่ได้ยินได้ฟังมากฉะนั้นแล้วเนี่ยยิ่งฟังมากเท่าไหร่นักเรียนยิ่งมีปัญญามากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับฉะนั้นนักเรียนเป็นนักเรียนในทุกวันนี้ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายของชั่วโมงนี้นะครับพุทธปณิธาน4ครับพุทธปณิธาน4หมายถึงความคาดหวังตั้งใจ4ประการของพระพุทธเจ้าที่ทรงตั้งมั่นเอาไว้แก่พุทธบริษัทพุทธบริษัทมีใครบ้างครับก็คือภิกษุภิกษุณีภิกษุณีก็คือพระผู้หญิงนะไม่ใช่แม่ชีนะครับอุบาสกแล้วก็อุบาสิกานะครับ1ครับพระพุทธเจ้าท่านทรงตั้งมั่นเอาไว้ว่าท่านจะไม่ปรินิพพานเด็ดขาดหากพุทธบริษัททั้ง4ยังไม่เฉียบแหลมยังไม่แก้วกล้ายังไม่เข้าใจในธรรมะท่านจะไม่ปรินิพพานครับข้อที่2ครับท่านตั้งใจเอาไว้ว่าหากพุทธบริษัทเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติตามธรรมะที่ท่านให้ไว้ได้ท่านจะไม่ปรินิพพานครับข้อที่3ท่านตั้งมั่น เหนือขึ้นไปอีกว่าพุทธบริษัททั้งหลายต้องสามารถถ่ายทอดธรรมะให้คนอื่นได้รับรู้และเข้าใจได้ครับและข้อสุดท้ายข้อที่4พระพุทธเจ้าท่านคาดหวังว่าพุทธบริษัทของท่านเนี่ยนะครับต้องสามารถปราบปรัปวาทะปรัปวาทะหมายถึงคำโต้แย้งนะครับหรือคำโจมตีของคนในลัทธิอื่นๆที่มาโจมตีศาสนาพุทธเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านคาดหวังว่าพุทธบริษัททั้ง4ต้องสามารถขจัดข้อโต้แย้งเหล่านั้นได้ครับต้องสามารถปกป้องศาสนาพุทธได้นั่นเองครับนักเรียนจะเห็นว่าการที่เราหมั่นปฏิบัติและฝึกตนอยู่เสมอเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็จะเป็นคนที่ดีมากขึ้น แล้วก็จะมีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับในชั่วโมงนี้อาจจะมีหลักธรรมค่อนข้างมากนะครับนักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติและปรับใช้ได้นะครับเพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลงมือทำนั่นเองครับลองไปปรับใช้ในชีวิตดูนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ครับสวัสดีครับ